Donovan Story
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่ในคลิปนะครับรากศัพท์ละตินกรีกนะครับในภาษาอังกฤษ อี พี ที่ หก กันแล้วนะครับผมก็อยู่ในนะครับอะไรเอ่ยนะครับมองออกหรือเปล่านะเป็นน้ำนั่นเองนะครับ เป็นน้ำเปียกๆแฉะๆเลยนะครับซึ่ง ในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะสอนนะครับรากศัพท์ที่เกี่ยวกับนะครับน้ำนะครับความเปียกเปียกแฉะๆนะครับเย็นหรือว่าน้ำแข็งพวกนี้เนี่ยนะครับผมก็จะรวมนะครับไว้ในคลิปนี้เลยนะเพราะว่าคำพูดนี้เนี่ยนะครับมักจะใช้มีความคล้ายคลึงกันนะครับแล้วก็ไม่อยากเอาไปปนในคลิปอื่นนะครับเอาว่าผมจะรวมมาอยู่ในคลิปเดียวเลยแล้วกันนะครับเอาล่ะงั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับในคำแรกนะครับ aqua นะครับ aqua ก็เป็น อะไรครับเป็นรากศัพท์ละตินนะครับแปลว่าน้ำนะครับตรงตัวเลยนะครับ aqua นี่เราน่าจะคุ้นนะครับคุ้นเสียงมากๆเลยแหละนะครับ aqua อะไรบ้างนะครับที่เกี่ยวกับน้ำนะครับลองคิดดูนะครับ aquarium นะครับ aquarium แปลว่าอะไรครับแปลว่า ตู้ปลานะครับ aquatic แปลว่าเกี่ยวกับน้ำนะครับแล้วก็อันนี้อาจจะเขียนนะครับคล้ายๆกันนะเป็น เอ คิว ยู นะครับแต่ว่าไม่มีตัว A นะครับผ่านเป็นตัว E นะครับ อ่านว่า aqueduct นะครับคือสะพานส่งน้ำนั่นเองนะครับ aquarium เนี่ยนะครับเวลาเราไปเที่ยวใช่ไหมครับทัศนศึกษาเนี่ยก็จะเห็นว่าเออมันไปมันมีปลานะครับมากมายเลยนะครับ aquarium ก็แปลว่าตู้ปลานะครับเป็นแหล่ง ที่ว่าเป็นเรียมก็คือเป็นสถานที่นะครับ aqua ก็คือน้ำนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยสอนในส่วนของ รากศัพท์อื่นๆนะแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยขอเอาที่เกี่ยวกับน้ำก่อนแล้วกันนะครับคำต่อมาเลยนะครับ hydro นะครับ hydro เป็นรากศัพท์นะครับมาจากกรีกนะครับ คล้ายคลึงกันกับ aqua เลยนะคือแปลว่าน้ำนะครับ aqua กับ hydro เนี่ยเรียกว่าแทบจะ มีความหมายใกล้เคียงกันเลยนะทั้งบริบทการใช้นะครับแต่ว่า hydro เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะเจอได้บ่อยมากๆนะครับในวิชาอะไรครับทุกคน วิชาวิทยาศาสตร์นะครับเรื่องของเคมีนั่นเองเอาล่ะ คำที่มีคำว่า hydro นะครับอะไรบ้างนะครับ hydroelectric นะครับการผลิตพลังงานไฟฟ้าจากน้ำนะครับ เห็นไหมครับรูปข้างล่างไปเลยครับเป็นเขื่อนนะครับมีการปั่นกระแสไฟฟ้านะครับจากน้ำนะครับ hydroelectric นะครับการผลิตพลังงานไฟฟ้าจากน้ำนั่นเอง ที่สองครับคำต่อมาไฮโดรโปนิกนะครับก็คือการปลูกพืชโดยใช้น้ำนะครับรูปข้างล่างเนี่ยนะก็จะเห็นว่านะเขาเนี่ยไม่ได้ปลูกพืชบนดินนะครับเป็นการปลูกพืชนะครับโดยที่ให้ ในส่วนของสารอาหารนะครับลงไปในน้ำแล้วก็ให้พืชเนี่ยดูดซึมขึ้นมาใช้นะครับไม่ได้ปลูกบนดินโดยตรงนะครับไฮโดรโปนิกการปลูกพืชโดยใช้น้ำนะครับ คำต่อมาครับผม ไฮโดรคาร์บอนนะครับไฮโดร คาร์บอนนะครับไฮโดรแปลว่าน้ำคาร์บอนล่ะนะครับคาร์บอนคือ ก็เป็นคาร์บอนนั่นแหละนะครับ เวลาเราเรียนวิชาเคมีนะครับ ก็จะเรียนรู้เรื่องของเคมีต่างๆนะครับ สารต่างๆนะครับ ไฮโดรคาร์บอนจึงแปลว่าสารประกอบเคมีนะครับ ที่มีทั้งคาร์บอนและก็ไฮโดรเจนนะครับ ประกอบรวมกัน เช่นอะไรบ้าง ก็พวกน้ำมันประมาณอย่างนั้นนะครับ น้ำมันดิบประมาณนั้นถ้าผมจะไม่ผิดนะครับ เอาละต่อมานะครับ คำว่า mar นะครับ M A R mar นะครับ แปลว่าทะเลนะครับ มีรากศัพท์มาจากภาษาละตินนะครับ มาอะไรบ้างนะที่แปลว่าทะเล มาอะไรบ้างลองคิดดูนะครับ เฉลยนะครับ marine นะครับ แปลว่าเกี่ยวกับทะเลนะครับ submarine submarine แปลว่าเรือดำน้ำนะครับ submarine เรือดำน้ำ sub แปลว่าอะไรครับ sub ที่จริงมันแปลว่าข้างใต้นะครับ ข้างใต้นะครับ submarine จึงรวมกันแปลว่าข้างใต้ทะเลนะครับ เรือดำน้ำอยู่ที่ไหนครับ อยู่ใต้ทะเลนั่นเองนะครับ ต่อมาครับผม aquamarine เฮ้ยพี่ aqua นี่เมื่อกี้นี่ aqua น้ำ อ่า แล้วก็ marine แปลว่าทะเล มันต้องแปลว่า เออ เออ น้ำทะเลหรือเปล่าเนี่ย ก็จะว่าอย่างนั้นก็ ก็ถูกนะครับ แต่ว่า aquamarine เนี่ยนะ เป็นชื่อเรียกของพลอยนะครับ พลอยชนิดหนึ่งนะครับ ที่มีสีฟ้าอมเขียวหน่อยๆนะครับ จะเห็นว่าสีข้างล่างของเขาเนี่ยนะครับ มีความคล้ายคลึงกับสีน้ำทะเลอย่างมากเลยนะครับ เขาจึงเรียกพลอยนะครับ สีนี้ว่า aquamarine นะครับ ส่วนรูปแรกที่ผมเอารูปเอ่อ Marineford มาใช้เนี่ยนะก็อยากให้เพื่อนๆเอ่อนึกภาพจินตนาการออกว่า marine เนี่ยมันเกี่ยวยังไงกับทะเลนะครับ เอาล่ะ ต่อมาเลยดีกว่านะครับ Glacier นะครับ Glacier ซึ่งมีรากศัพท์มาจากละตินนะครับ ถ้าผมออกเสียงผิดเนี่ยก็ต้อง จะว่ามันออกเสียงได้สองแบบแล้วกันนะครับ สามารถที่จะออกเสียงแบบลาตินได้ แล้วก็แบบปัจจุบันที่เป็นภาษาอังกฤษก็ได้เช่นกันนะครับ ซึ่งแปลว่าน้ำแข็งนะครับ ถ้าภาษาอังกฤษก็จะออกออกเสียงว่า glacier ถ้าออกภาษาละตินก็จะ glaci glaci ประมาณอย่างนั้นนะครับ เอาล่ะ งั้นเราจะไปดูคำศัพท์เลยดีกว่านะครับ คำแรกครับผม glacial นะครับ แปลว่าเกี่ยวกับน้ำแข็งนะครับ คำที่สอง glaciate นะครับ การปกคลุมด้วยน้ำแข็ง แล้วก็คำที่สามนะครับ glacier นะครับ ธารน้ำแข็งนะครับ ก็ให้รู้ไว้นะครับว่า G L A C นะครับ แกลกแกลกเนี่ยนะครับ มักจะเกี่ยวข้องกับน้ำแข็งการปกคลุมนะครับ หรือว่าสิ่งที่มันก่อร่างขึ้นมาเป็นน้ำแข็งเนี่ยจะใช้รากศัพท์ตัวนี้นะครับ รากศัพท์มาจากละตินนั่นเองนะครับ ต่อมา cryo นะครับ cryo นี่แปลว่าเย็นจัดหรือว่าน้ำแข็งนะครับ รากศัพท์มาจากกรีกนะครับ cryo ก็เจอบ่อยนะครับ คือจะบอกว่าในบรรดาคำศัพท์ละตินกรีกเนี่ยนะครับ กรีกเนี่ยนะครับ รากศัพท์ที่มาจากกรีกเนี่ยเรามักจะเจอในวิชาหรือว่าคำศัพท์ที่มันเกี่ยวข้องกับเชิงวิทยาศาสตร์นะครับค่อนข้างมากนะครับ เอาล่ะ cryo อะไรบ้างนะครับ cryobiology นะครับ biology เอ้ย เหมือนเคยเรียนไปแล้วนี่นะครับ cryo cryo แปลว่าน้ำแข็งเย็นจัด bio bio แปลว่าชีวิต logy แปลว่าเอ่อคำพูดการศึกษานะครับ รวมกันเป็น cryo cryobiology รวมกันเป็นวิทยาศาสตร์ที่ศึกษาสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในอุณหภูมิเย็นจัด นะ นะครับ bio แปลว่าอะไรครับ สิ่งมีชีวิตใช่ไหมครับ ชีวะสิ่งมีชีวิต logy คือการศึกษา การศึกษาสิ่งมีชีวิต cryo ในสภาวะน้ำแข็งหรือว่าเย็นจัดอ่าก็ตรงตัวนะครับ ต่อมาคำที่สอง cryogenic นะครับ cryogenic คือ อะไรครับ เกี่ยวกับความเย็นจัดนะครับ ที่ผมเอารูปเข้ามาข้างล่างเนี่ยนะครับ เป็นผู้ชายคนหนึ่งอยู่ใน เหมือนหม้ออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็มีอุณหภูมิเขียนว่าลบหนึ่งร้อยยี่สิบแปด องศานะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของ cryogenic เอ่อเขาเรียกว่า therapy นะครับ เป็นเหมือนการรักษาการบำบัดนะครับ เหมือนสภาพร่างกายด้วยความเย็นจัดนั่นเอง ต่อมาครับผม อันที่สาม cryoscope นะครับ เป็นเครื่องมือนะครับที่ใช้วัดจุดเยือกแข็งของของเหลวต่างๆนะครับ เช่นเราอยากจะรู้ว่าเออน้ำเนี่ยมันเยือกแข็งที่อุณหภูมิเท่าไหร่ แล้วก็เอาใช้เครื่องนี้วัดนะครับ หรือว่าถ้าเป็นนมล่ะ ถ้าเป็นนมวัวเยือกแข็งเท่าไหร่ ถ้าเป็น เลือดล่ะนะครับ เยือกแข็งที่เท่าไหร่ก็ใช้เครื่องนี้วัดได้นะครับ ต่อมานะครับ humid นะครับ humid humidus เนี่ยนะแปลว่าชื้นเปียกนะครับรากศัพท์มาจากละตินนะครับ ซึ่งคำว่าชื้นเปียก เราอาจจะคุ้นชินกับคำว่าเอือดใช่ไหมครับ แบบมันทั้งบางทีก็อาจจะเกิดขึ้นเวลาฝนตกนะครับ รู้สึกว่ามันชื้นๆ มันรู้สึกเหนอะตัว หรือว่าเกิดขึ้นใน โซนภาคใต้นะครับของประเทศไทยนะครับ ที่มีเขาเรียกว่าลมทะเลนะครับ พัดมาติดตัวมันร้อนก็จริง แต่ว่ามันรู้สึกชื้นๆ มันไม่ได้ร้อนแบบแห้ง ร้อนแบบเปียกๆนะครับ humidus นะครับ ก็แปลว่าชื้นเปียกนะครับ คำที่มีคำว่า humid ล่ะ อะไรบ้างนะครับ humidifier นะครับ humidifier คือเครื่องเพิ่มความชื้นในอากาศนะครับ ก็คือจะเป็นเครื่องที่ว่าปล่อยออกมาเป็น เหมือนควันนะครับ เล็กๆนะครับ ถ้าเราเอามือไปแตะนานๆเนี่ย มันก็จะมีเหมือนมีไอน้ำนะครับ มีน้ำเนี่ยเกาะที่มือเรานะครับ ก็คือ ช่วยเพิ่มความชื้นในอากาศนะครับ ในกรณีที่ในกรณีที่บริเวณแห่งนั้นเนี่ยนะมันมีความแห้งในอากาศเยอะเกิน อาจจะหายใจแล้วรู้สึกว่า เจ็บคอรู้สึกมันแห้งนะก็เพิ่มความชื้นในอากาศได้ ต่อมา humid humid แปลว่าชื้นนะครับ เพื่อนๆอาจจะคุ้นกับคำว่า humidifier นะครับ หรือว่า humidity นะครับ มากกว่า humid นะครับ แล้วก็คำที่สามคือ dehumidify นะครับ de แปลว่าลดลงนะครับ dehumidify แปลว่าการลดความชื้นในอากาศนะ บางที่ก็ชื้นเกินนะครับ ในกรณีแรกเนี่ยก็คือมันแห้งเกินก็เลยเพิ่มความชื้น แต่ว่าในกรณีที่เป็น dehumidify เนี่ยนะก็คืออากาศมันชื้นเกินไปนะก็เลยต้องลดความชื้นในอากาศลงนะครับ ถ้าเป็นภาษาอ่าถ้าเป็นในของวัฒนธรรมญี่ปุ่นนะครับ เรื่องของความชื้นในอากาศเนี่ยนะครับก็อาจจะก่อให้เกิดเรื่องของโรคต่างๆได้ง่าย อาจจะเจ็บป่วยได้ง่ายนะครับ คนญี่ปุ่นก็เลยมีความเชื่อในการนำอะไรครับนำเกลือนะครับไปใช้วางในมุมห้องต่างๆนะครับ บางคนก็อาจจะเขาอาจจะสอนมาว่าสามารถที่จะเป็นเกลือบริสุทธิ์นะครับไล่ผีได้นะครับ มีความบริสุทธิ์นะครับ แต่ว่าทางการวิทยาศาสตร์ในมุมมองของวิทยาศาสตร์เนี่ยก็คือมันช่วยดูดซับความชื้นนะครับทำให้ลดอาการของเอ่ออาจจะลดการป่วยลดการแบบความสกปรกในอากาศเนี่ยลดด้วยการใช้เกลือได้นะครับ นั่นเอง ต่อมาดีกว่านะครับในส่วนของ frigidus นะครับ frigus frigid นะครับ frigus เนี่ยมีรากศัพท์มาจากละตินนะแปลว่าความเย็นความหนาวนะครับ มี snowman นะโบกมืออยู่นะครับ ต่อมาคำที่มีคำว่า frigus เนี่ยคืออะไรบ้างนะครับ เพื่อนๆเนี่ยอาจจะเคยได้ใช้แหละนะครับ แต่อาจจะไม่รู้ว่ามันมีรากศัพท์มาจากละตินนะครับ frigus นะครับคำแรก frigid นะครับ frigid นะครับ แปลว่าเย็นจัดหรือว่าอารมณ์เย็นชาก็ได้นะ frigid เย็นจัดหรืออารมณ์เย็นชาคำที่สอง refrigerator นะครับ แปลว่า แปลว่าอะไรครับ แปลว่าตู้เย็นนะครับ เพื่อนๆรู้หรือเปล่าว่าตู้เย็นภาษาอังกฤษเนี่ยเรียกว่าอะไรนะครับ เราจะใช้คำว่า refrigerator ก็ได้หรือว่า fridge ก็ได้นะครับ ต่อมานะครับ refrigerant นะครับ แปลว่าสารที่ใช้ในการทำความเย็นนะครับ ก็อาจจะเช่นในโรงงานต่างๆนะครับ ในตู้แอร์นะครับ ก็สามารถที่จะใช้ตัวสารทำความเย็นตัวนี้ได้นั่นเองนะครับ ก็เป็นใช้รากศัพท์ frigus นะครับ เป็น fridge fridge นั่นเองนะครับ ก็จบแล้วครับในส่วนของนะครับคำศัพท์ที่มีความเกี่ยวข้องกับความเย็นความหนาวนะครับ ความเปียกความชื้นเนี่ยนะครับคำบางคำนะครับที่ผมไม่ได้นำมาพูดเช่น frost นะครับ หรือว่า chill เนี่ยนะครับ ที่ไม่ได้นำมาก็เพราะว่ามันมีความเอ่อตรงตัวคือตัวมันเองแปลว่าหนาวแปลว่าเย็นอยู่แล้วแหละนะครับ สามารถที่จะมองออกได้เลยนะครับ อีกทั้ง frost เนี่ยก็น่าจะมาจากรากศัพท์ของแซกซอนนะครับ ไม่ใช่ลาตินกรีกนะครับ chill ก็ชิลชิลสบายสบายนะน่าจะเข้าใจได้นะครับ ก็จบแล้วครับในส่วนของคำศัพท์ในวันนี้นะครับ ดูคลิปจบแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผม และยังสามารถส่ง fan art และสามารถติดตามข่าวสารใหม่ๆได้ที่เพจ Donovan Story นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ